ห่วงเต้นให้ห่วงร้องไว้
พระเจ้าค่ะ
สามชาติครับผม
พูดไปสองไพรเบี้ยนิ่งเสียไม่ปลาใส
เฮ้ย
เฮ้ย
มันคอมเนี่ยมึงเห็นไหม นี่พรเทพนะเนี่ย มันคอมจังหวะ
คืนสุดท้ายของงานเขาแล้วเนี่ยลิเกเขาเล่นคืนละสองคณะสามคณะเนี่ยกูมาอับอายมาเสียชื่อซะที่
อับอายขายขี้หน้า เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยกู
นี่พรเทพ
ใจหน่อย
เอ้ยมึง
โอ้
หูนะฟังด้วย
ฟังดิ
จังหวะร้องยังไงเจาะเจาะเจาะ เดี๋ยวก็ได้เงินแล้วมานะหน่อยลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดก็ได้ให้อภัยกันเถอะ มาไกลด้วยมาไกลตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยเอาไหม เริ่ม
พูดไปสองไพรเบี้ยนิ่งเสียไม่ปลาใส
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ววะ
พ่อกูเครียดเลยปวดหัว
จังหวะมึงไม่ฟังวะ พรเทพน้องเนี่ย มัวแต่ไลน์หาเมียชาวบ้านนะไม่ฟังจังหวะ
ลูกน้องร้องไม่เป็นเราร้องเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยโอ้โห
เน้นหน่อยเน้นหน่อย
เราอายเขาไหมเนี่ย
มีคนอย่างพวกมึงเนี่ยเขมรอยู่ในเหิมเกลิม
ฟังดิ
ไม่เอาแล้วนะตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยเร็วเรามาไกลด้วยมาจากสิงห์บุรีเนี่ย
อย่าให้เราเสียชื่ออย่าให้เราอายเขาสิ
เก็ต
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าให้มีเขี้ยวนะ
เออ
จังหวะนะเจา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 ะ อย่าให้กูทนไม่ไหวนะอย่าให้กูพูดเป็นคำสุดท้ายนะ เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้โอกาสเขาใหม่เอ้าเริ่มอีกทีนึง
พูดไปสองไพรเบี้ยนิ่งเสียไม่ปลาใส
เฮ้ย
เฮ้ย
อีกแล้ว
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วทำงี้ไม่ได้ไม่เอาต่อไปนี้ไม่เอา
ไม่เอาไปพลาดเหรอ
ไม่เอาไอ้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทิพหายลองเตะจังหวะ
โอ้ฉันร้องไม่เข้าเลยเหรอ
ร้องไม่เข้าจังหวะจากคน จังหวะเขาดีมึงร้องไม่รู้เรื่อง
เขาหัวหน้ามึงจะไปว่าเขายังไง
เดี๋ยวไล่แม่งเลย
อุ้ย
ไล่เขายังไงล่ะ
ทำไม
หัวหน้าคณะเขา
เหรอ เอานึกว่าคณะกู
ฉันลืมเคาะ
จังหวะเคาะด้วย
เอาขอโทษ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 พี่
เอามาใหม่
โทษท่านอาจารย์ปิ้นด้วยนะครับ พูดไปสองไพรเบี้ย นิ่งเสียไม่ปลาใส พูดไปสองไพรเบี้ย นิ่งเสียไม่ปลาใส พูดไปสองไพร
ทำไมมันตาเขียวใส่